ให้กระเป๋าสตางค์จำกลิ่นเงินไว้ ฟังดูแปลกๆไหมคะคำคำนี้ ตอนแรกที่พิณได้ยินคำคำนี้นะคะ ก็รู้สึกแปลกๆค่ะ ว่าเอจะให้กระเป๋าสตางค์จำกลิ่นเงินไว้ต้องทำยังไงนะคะ ความลับนี้อยู่ในหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ที่คุณคามิดะจูนิโชได้เคยเขียนไว้นะคะ ด้วยการนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันเกิดนะคะ ให้ใส่ไว้เป็นเวลา สาม วัน เป็นเคล็ดลับของศาสตร์ญี่ปุ่นเขานะคะ ที่จะให้กระเป๋าสตางค์จำกลิ่นเงินไว้ ซึ่งพิณก็จะมีเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ให้ใช้หลังจากที่ใช้เคล็ดลับนี้แล้วนะคะ ก็ด้วยการให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลข ครูบาอาจารย์ยันคาถานะคะ รวมถึงพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆนะคะ ที่อยู่ในด้านในของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ เป็นการบอกกล่าวท่านค่ะ ว่าเราเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะคะ เพราะว่าตอนที่พิณทำพิธีปลุกเสกค่ะ ไม่ได้บอกนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์แล้วก็จะมีเคล็ดลับนะคะ บอกว่าต้องพูดว่ายังไง ลองใช้เคล็ดลับให้เงินจำกลิ่นกระเป๋าสตางค์ดูนะคะ